รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเบิกบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยคุณทุกคนแข็งแรง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคนสู้โรควันนี้เรามีประสบการณ์ของผู้ป่วยมะเร็งปอดนะคะ ทั้งที่เกิดจากการสูบบุหรี่และไม่สูบบุหรี่ค่ะ ทั้งสองท่านนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการตัดสินใจเข้ารับการตรวจและรักษาอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สู้โรคมะเร็งปอดกับทั้งสองท่านพร้อมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในช่วงสนทนานะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปชมภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้กันก่อนค่ะ การรักษามะเร็งปอดนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความร่วมมือทั้งจากแพทย์และคนไข้ร่วมกันรักษานะคะ โดยแพทย์นั้นมีหน้าที่ในการตรวจประเมินและวางแผนการรักษา แต่ผู้ป่วยเองนั้นต้องทำหน้าที่ที่จะดูแลตัวเองร่วมด้วยนะคะ วันนี้มีตัวอย่างผู้ป่วย2ท่านนะคะ เป็นผู้ป่วยมะเร็งปอดทั้งคู่นะคะ แนะนำท่านแรกก่อนนะคะ คุณอุดมลักษณ์มหาวิจิตรนะคะ ท่านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งคุณอุดมลักษณ์นั้นไม่ได้สูบบุหรี่เองนะคะ แต่ว่าเป็นผู้ที่รับควันมือสองจนก่อให้เกิดอาการขึ้นมาภายหลัง แนะนำอีกท่านนะคะ เรืออากาศโทสุเทพชุมเกษียณค่ะ สวัสดีค่ะ ของคุณสุเทพนี่สูบบุหรี่มาเป็นระยะเวลายาวนาน และมาตรวจพบว่าเป็นมะเร็งทีหลังและได้รับการรักษาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้พูดคุยในรายละเอียดค่ะ โดยทั้งสองท่านอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ แพทย์หญิงณัฐยาตรีภูริเดชค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์โรคระบบการหายใจและภาวะวิกฤตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่จะรับการรักษาได้ต้องมีการตรวจให้แน่ชัดกันก่อนนะคะ แต่สำหรับคนทั่วๆไปที่มีความเสี่ยงหรือว่าอาการผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการตรวจให้แน่ชัด ก็มีโครงการการตรวจมะเร็งปอดแบบบูรณาการด้วย ให้คุณหมออธิบายถึงโครงการนี้ก่อนนะคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็คือโครงการมะเร็งปอดแบบบูรณาการเป็นโครงการบำเพ็ญพระกุศลในศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2555 โดยจัดตั้งขึ้นมามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนชาวไทยที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดเพื่อ ได้สามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงโดยเราให้ความรู้ตั้งแต่การป้องกันนะคะโดยให้ความรู้เรื่อง พิษภัยของบุหรี่แล้วก็สร้างความตระหนักถึงพิษภัยของบุหรี่แล้วก็ให้การตรวจคัดกรองมะเร็งปอดด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและได้มาตรฐานระดับนานาชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงการให้การรักษาผู้ป่วยมะเร็งปอดโดยเราหวังว่าเราจะสามารถตรวจพบผู้ป่วย มะเร็งปอดได้ตั้งแต่ในระยะเริ่มแรกนะคะที่จะให้คนไข้สามารถ หายขาดจากโรคมะเร็งปอดมีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้คือองค์ความรู้ที่ได้เราก็จะนำไปพัฒนาและประยุกต์เพื่อให้ใช้งาน ได้ในชีวิตประจำวันได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพและเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนา นโยบายทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทย
ค่ะ
ในการดูแลมะเร็งปอดแบบครบวงจรค่ะ
ค่ะแล้วใครบ้างคะที่มีคุณสมบัติตรงกับจุดประสงค์ของโครงการนี้ที่จะเข้าร่วมได้นะคะ
เนื่องจากเรา จะตรวจคัดกรองมะเร็งปอดในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงมะเร็งปอดสูงนะคะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็คือผู้ที่มีประวัติสูบบุหรี่จัดนะคะเช่นสูบ1ซองต่อวันเป็นเวลา30ปีหรือ2ซองต่อวันเป็นเวลา15ปี แล้วก็มี สูงอายุเช่นอายุ 50-70 ปีค่ะ
ค่ะตอนนี้เปิดโครงการมาเดือนกว่าๆมีคนเข้ามารับบริการเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้200กว่าท่านแล้วค่ะ
ค่ะยังเชิญชวนได้อยู่นะคะ
ใช่ค่ะก็คือก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ยังสูบบุหรี่หรือว่าเคยสูบบุหรี่มาแล้วเนี่ย เข้าร่วมโครงการ คัดกรองมะเร็งปอดกับเรานะคะเนื่องจากว่าโครงการนี้ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะคือเรา จะให้การดูแลผู้ป่วยคือไม่ใช่แค่ตรวจหามะเร็งปอดอย่างเดียวเรายังดูแลผู้ป่วยโดยตรวจหาโรคที่สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่เช่นโรคถุงลมโป่งพองโดยการตรวจสุขภาพปอดนะคะแล้วก็ตรวจร่างกายหาโรคที่สัมพันธ์กับ เช่นโรคมะเร็งที่สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่เช่น
ค่ะ
โรคมะเร็งของ ช่องปากและลำคอ เป็นต้นค่ะ
ค่ะเพราะว่าผู้ที่สูบบุหรี่มาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยนะคะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลายๆอย่างวันนี้มีตัวอย่างนั้นก็คือคุณสุเทพนะคะ เป็นยังไงคะตอนนั้นสูบบุหรี่มานานแค่ไหนคะ
คือผมสูบบุหรี่มาประมาณ20 ปีอะฮะน่าจะมากกว่าหน่อย <laughs> ฮะ ตั้งแต่ทำงานอยู่ แล้ว ก็เลิกมาก็เกือบ20 ปีแล้ว นะฮะแล้วมาพบ มันมีอาการเกิดอาการไอแล้วก็เหนื่อยนะฮะก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน ก็ประมาณปีหนึ่งก็ไม่ก้าวหน้ากระทั่งมาที่โรงพยาบาลทรวงอก มีเนื้องอกในปอดนะฮะก็ประมาณ 4-5 เซนทั้งที่มีการเอ็กซเรย์ผมเอ็กซเรย์ 2-3 เดือนครั้งที่โรงพยาบาลทรวงอกท่านเขาก็ ดูแลรักษาอยู่นะฮะ ปรากฏมีเนื้องอกมา 4.5 เซนที่ปอดข้างขวา นะหมอก็ให้ ตัดออกไปนะฮะ แล้วอยู่ต่อมาอีกปีหนึ่งประมาณปีนึงมีต่อมน้ำเหลืองที่หน้าอก คุณหมอก็เจาะออกมานะฮะมีแนวโน้มว่าจะเป็นมะเร็ง ทางโรงพยาบาลก็เลยส่งมาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ซึ่งมาพบคุณหมอท่านก็ มีการวินิจฉัยก็ ติดตามกันมาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ ของคุณสุเทพนี่ปัจจุบันนี้มีการรักษาต่อเนื่องกันยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็คือของคุณสุเทพเนี่ยคือเนื่องจากว่าหลังจากเรามาตรวจเพิ่มเติมแล้วนะคะก็ยังไม่พบหลักฐานของการเป็นมะเร็งซ้ำอะค่ะ
ค่ะที่สงสัยก็คือในเมื่อหยุดสูบบุหรี่มาตั้งนานแล้วก็ยังมีการตรวจพบโรคต่างๆตามมาด้วยนี่คุณหมอจะอธิบายได้ยังไงดีคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าพิษภัยจากบุหรี่เนี่ยเป็นการสะสมคือยิ่งสูบมานานสูบจัดสูบนานความเสี่ยงเราจะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะกว่าคนที่ไม่สูบ แล้วหลังจากเราหยุดสูบบุหรี่เนี่ยความเสี่ยงเราจะลดลงแต่ว่าไม่ใช่พอหยุดปุ๊บแล้วความเสี่ยงหายไปเลยนะคะพอหยุดความเสี่ยงที่เราสะสมไว้ก็จะยังมีอยู่เพียงแต่ว่าหลังจากเราหยุดแล้วความเสี่ยงจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆยิ่งหยุดเร็วหยุดได้ตั้งแต่อายุน้อยหยุดได้นานความเสี่ยงเราก็จะลดลงไป ถ้าเทียบกับหยุดตอนอายุมากแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นี่ต้องทำร่วมกับการฟื้นฟูร่างกายไปด้วยนะคะทุกวันนี้ได้ใช้วิธีการไหนคะทำให้ร่างกายแข็งแรง
เวลานี้ก็ไปทำกายภาพบำบัดอยู่ฮะอาทิตย์ประมาณ3 วันครั้งละประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ถ้าอยู่บ้านเราก็เดิน เดินภายในหมู่บ้านมั่งอะไรมั่งซึ่งคุณหมอก็แนะนำให้เดินได้พยายามวันละ19,000ปรากฏว่าทำไม่ได้ ได้ <laughs> ประมาณสัก 5,000 กว่าก็ มันก็ได้ประมาณแค่นั้นนะเกือบทุกวัน
ค่ะ เห็นว่ายังมีอาการเหนื่อยง่ายอยู่
ก็มันก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายเพราะ พิษภัยของบุหรี่พูดตรงว่ามันมี ถุงลมโป่งพองด้วยนะฮะ ก็เราพยายามที่จะระวัง ช่วงนี้พยายามออกกำลังกายแล้วก็อาหาร พยายามจะทานให้มันมีประโยชน์แล้วก็มีอาหารเสริมนิดหน่อย
อาจจะมีผู้ชมทางบ้านหลายท่านมีอาการแบบเดียวกับคุณสุเทพให้คุณหมอแนะนำเรื่องของการปฏิบัติตัวฝากส่งไปถึงหน่อยค่ะต้องดูแลตัวเองยังไง
คือจริงๆต้องบอกว่าคุณสุเทพเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนไข้ที่ดีนะคะคือ
ค่ะ
หยุดบุหรี่แล้วแล้วก็ไม่กลับไปสูบใหม่นะคะนอกจากนี้ก็คือใช้ยาสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ออกกำลังกายต้องบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะก็จะช่วยนอกจากนี้คือ ถ้าในรายที่ยังสูบก็อยากจะฝากในรายที่ยังสูบบุหรี่อยู่ก็คือให้หยุดหรือถ้าหยุดแล้วก็คือไม่รับบุหรี่เพิ่มเติมทั้งควันบุหรี่มือสองหรือมือสามก็ตามนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ หมั่นออกกำลังกาย แล้วก็ทำจิตใจให้สดชื่นคือต้องอย่าง
ค่ะ
ประโยคที่บอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวก็ยังได้อยู่นะคะก็คือถ้าสุขภาพเราสุขภาพจิตเราดีสุขภาพกายเราก็จะดีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงไหมคะ
ครับอันนี้
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่เป็นยังไงคะสำหรับคุณสุเทพ
ใช่ครับคือเราทำจิตใจให้ แข็งแรงนะฮะอย่าไปกลัวมัน เกี่ยวกับมะเร็งอะไรพวกนี้นะฮะขอสู้แล้วเราก็พยายามออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะฮะอย่าขี้เกียจพูดตรงๆฮะเพราะเราก็จะสุขภาพเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะ ค่ะ คุณสุเทพบอกว่าถึงแม้ว่าออกกำลังกายแล้วจะทำให้เหนื่อยแต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆไม่หยุดเนี่ยนะคะก็จะทำให้ร่างกายปรับตัวขึ้นเรื่อยๆที่สำคัญเรื่องของจิตใจเรื่องของความที่ไม่ท้อถอยนะคะมีการต่อสู้กับโรคเช่นเดียวกับคุณอุดมลักษณ์นะคะบอกว่าสู้กับโรคนี้เหมือนกันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมายังไม่ออกด้วย
ค่ะ ยังค่ะ
ยังรักษาอยู่
ค่ะ
นะคะแล้วทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งตอนไหนคะ
ตอน เมื่อมิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะ
เดือนมิถุนามันมีเลือดออกแล้วก็ไปตรวจหมอบอกว่ามีก้อนที่ปอดค่ะ
อืมตอนนั้นคิดยังไงคะเห็นว่ามีเลือดออกออกมาแล้ว
ก็ พอเลือดออกนี่นึกว่าตัวเองเป็นระยะสุดท้ายแน่นอน ค่ะก็เลยทำใจ
คือ ค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งเพราะว่าสังเกตจากอะไรคะหรือเคยศึกษาข้อมูลมาก่อน
ค่ะ สังเกตจากคนทั่วไปที่เขาสูบบุหรี่อะไรแต่เราไม่ได้สูบแต่ว่าไอเยอะ
ค่ะ
มันไอเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะของคุณอุดมลักษณ์ไม่ได้สูบค่ะแต่ว่าไอเยอะไอมากๆแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงคะเป็นผลข้างเคียงผลกระทบจากการรับควันบุหรี่มือสองยังไงคะ
คือของคุณอุดมลักษณ์เนี่ยคือได้รับควันบุหรี่ต่อเนื่องเป็นเวลานานนะคะก็คือ
ค่ะ
ถ้าเทียบเท่าก็อาจจะคล้ายๆกันของคุณอุดมลักษณ์เนี่ยประมาณ20ปีสูบวันละ ที่ได้รับประมาณ 2-3 ซองต่อวันนะคะซึ่งก็ถือว่าปริมาณสูงและก็
อืม
อย่างที่แจ้งให้ทราบว่าควันบุหรี่มีสารก่อมะเร็งก็คือคนที่ได้รับควันบุหรี่มือสองก็มีโอกาสเกิดมะเร็งได้เช่นกันนะคะ โดยสูงกว่าคนที่ไม่ได้รับควันบุหรี่ ของคุณอุดมรักษ์เนี่ยคืออาการไอเนี่ยก็คือเกิดได้จากตัวก้อน ที่เนื่องจากก้อนของคุณอุดมรักษ์ก็คือใกล้ที่หลอดลมเล็กนะคะก็จะทำให้มีอาการระคายเคืองแล้วก็มีอาการไอออกเลือดได้ค่ะ
ค่ะ มีการรักษาด้วยการผ่าตัดไปแล้วและต้องต่อเนื่องยังไงคะแผนการรักษาหลังจากนี้
ก็คือของคุณอุดมลักษณ์เนี่ยคือการประเมินเบื้องต้นนะคะโดยเราตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วก็ทำ PET scan นะคะก็คือณตอนนี้ ก็จะพบว่ายังเป็นระยะที่1อยู่นะคะซึ่งการรักษาก็หายขาดแต่อย่างไรก็ตามคือระยะของโรคเนี่ยเราจะต้องดูจากผลชิ้นเนื้อจากการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งว่ามีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่าแล้วก็มีกระจายไปที่อื่นๆไหมซึ่งต้องรอผล การตรวจทางพยาธิวิทยาเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะแล้วก็มาวางแผนการรักษาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะนี่คือเป็นตัวอย่างของการมาตรวจตั้งแต่ระยะที่1เลยนะคะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมีอาการเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากมาตรวจแน่ๆเลยเขากลัวค่ะคุณอุดมลักษณ์คิดยังไง ค่ะ
ไม่กลัวค่ะพอรู้ก็ สู้และตั้งใจเลยว่ามาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่ารู้ว่าเป็นเนี่ยดีกว่าตอนที่ยังไม่รู้ความรู้สึกต่างกันไหมคะ
ค่ะ ก็ รู้ตัวแล้วพอมันเลือดออกนี่ก็รู้ตัวเลยแล้วก็ไม่เสียใจอะไรค่ะ
ค่ะรู้ไปเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างและทุกวันนี้จะดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็พยายามที่จะออกกำลังกาย แล้วก็ รับประทานอาหารที่ว่า ควบคุมโรคนี้ได้ค่ะ
ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่นะคะซึ่งไม่ใช่แค่คนที่รับควันเท่านั้นนะคะคุณหมอคนที่ไม่ได้รับควันแต่ว่าได้รับผลกระทบจากสารก่อมะเร็งด้วย เป็นยังไงคะใครจะได้รับผล อย่างนี้บ้าง
หมายถึงที่นอกเหนือจาก
ใช่ค่ะ
บุหรี่ใช่ไหมคะก็คือสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดนะคะ
ควันบุหรี่มือสามค่ะ ค่ะ
ก็อย่างสารเคมีต่างๆเช่นโดยหลักๆก็ที่เจอได้บ่อยก็คือจากการประกอบอาชีพในโรงงานเช่นเหมืองแร่หรือว่าทำพวกกระเบื้องหรือว่าทำเกี่ยวกับการ คือขัดหินก็คือแร่ใยหินเนี่ยคือก็สามารถมันจะมีหลายๆอย่างตั้งแต่กระเบื้องการระเบิดหินอะไรพวกนี้ก็คือจากโรงงานตรงนั้นก็อาจจะต้องมีวิธีป้องกันที่ ปลอดภัยนะคะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าในประเทศไทยเราเองยังวิธีการป้องกันก็อาจจะยัง
ค่ะ
ลดหย่อนอยู่บ้างนะคะก็อาจจะต้องเน้นตรงนี้อีกทีหนึ่งรวมถึงผู้ประกอบการให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วยดูแลตรงนี้แล้วก็การเข้าไปตรวจดูแลนอกจากนี้ก็คือมลภาวะอื่นๆที่พิสูจน์แล้วก็อย่างเรื่อง จากการควันท่อไอเสียโดยเฉพาะจากเครื่องยนต์ดีเซลอะค่ะก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งของมะเร็งปอดเช่นกัน
ค่ะ
ค่ะ
หรือแม้แต่เด็กๆเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงได้ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านที่มีผู้ปกครองสูบบุหรี่แม้จะไม่ได้รับควันโดยตรงแต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนั้นเราจะเรียกว่าควันบุหรี่มือสามนะคะมือสามนั่นหมายความว่าควันบุหรี่เนี่ยได้หายไปละคนสูบไม่อยู่แล้วแต่ควันเนี่ยจะยังติดตามผ้าม่านตามพรมซึ่งเราก็จะพบว่าโดยส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ย จะได้รับผลกระทบเยอะเพราะบางทีเด็กเขาก็คลานอะไรพวกนี้แล้วก็จะได้รับสารพิษตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิดโรคตามมาได้ค่ะ
ค่ะยิ่งถ้าเกิดในเด็กเนี่ยระยะการสะสมยิ่งนานเข้าไปเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลกระทบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคือของในเด็กเนี่ยคือ ได้รับผลกระทบได้บ่อยได้เยอะค่ะโดยถ้าสมมุติจากควันบุหรี่โดยแม่สูบเองหรือตัวคุณพ่อสูบคือเด็กเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ร้ายแรงถึงขนาดเสียชีวิตในท้องได้ก็คือแท้งเด็กแท้งได้หรือถ้าโตขึ้นมาระหว่างคลอดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพิการสูงหรือคลอดออกมาน้ำหนักน้อยหรือระหว่างคลอดเนี่ยเสียชีวิตได้ซึ่งพบว่าบุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของการเสียชีวิตกระทันหันในเด็กคือเรียกว่าโรคไหลตายในเด็กอะค่ะเป็นสาเหตุหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นชักชวนกันงดสูบบุหรี่หรือว่าเลิกได้ยิ่งดีนะคะถามจากประสบการณ์ตรงคุณสุเทพดีกว่าพยายามทำยังไงคะที่จะเลิกบุหรี่ให้ได้
คือการเลิกบุหรี่เนี่ยผมว่ามันไม่ยากนะฮะถ้าเราตัดใจได้ ผมขอยกตัวอย่างผมเองแล้วกันผม เลิกวันที่วันอดบุหรี่โลกแล้วไงเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยคือเราเลิกเลย นะฮะแล้วก็ไม่หวนกลับไปสูบอีกเลยครับ คือมันอยู่ที่จิตใจเรามากกว่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะมีความรู้สึกว่าต้องการสูบบ้างไหมคะเคยมีแวบเข้ามาในความคิดบ้างไหมคะ
ครับผม มันคือไม่มีเลยฮะอันนี้บอกตรงๆเพราะว่าเพราะอยู่ที่จิตใจผมว่าเรา
อืม ค่ะ
คิดได้ว่าเราไม่ควรจะสูบแล้วล่ะแล้วมันมีอาการไออะไรต่ออะไรเนี่ยแล้ววันนั้นเป็นวันสูบบุหรี่งดสูบบุหรี่โลกพอดี
ค่ะ
นะฮะเจ้าที่ผมเคยจำได้แล้วก็เลิกเลยเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ คุณหมอหลายท่านแนะนำบอกว่าให้หาวันที่เป็นพิเศษหรือว่าวันที่กำหนดว่าวันนี้แหละจะเป็นวันเริ่มต้นนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่มีความรู้สึกอยากจะสูบบุหรี่แวบขึ้นมาในความคิดเนี่ยจะทำยังไงดีคะคุณหมอ
ครับ ครับ
คือก่อนอื่นคงต้องบอกว่าหลักสำคัญเลยของการเลิกบุหรี่นะคะก็คือจิตใจ คือไม่ว่าหมอเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถถ้า ผู้สูบไม่อยากเลิกฉะนั้นก่อนอื่นต้องเริ่มต้นที่ตัวคนที่สูบก่อนมีความตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเลิกบุหรี่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือเราจะแนะนำว่าเวลาเลิกเนี่ยควรจะหักดิบนะคะไม่ควรจะค่อยๆลดเพราะส่วนใหญ่การค่อยๆเลิกค่อยๆลดเนี่ยมักจะล้มเหลว
อืม
ส่วนใหญ่จะใจอ่อนก่อน
ค่ะ
ค่ะต้องใจแข็ง กำหนดวันขึ้นมาเลยว่าวันสำคัญ โดยไม่ควรจะห่างมากนักนะคะ ใกล้ๆวันเช่นวันสำคัญของคนในครอบครัวหรือของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คนในครอบครัวเองก็ถือว่ามีส่วนร่วมนะคะในให้เขาสามารถเลิกบุหรี่ได้เพราะจะเป็นกำลังใจให้ เวลาถ้าเขาเกิดแวบขึ้นมาอยากสูบบุหรี่ก็ให้นึกถึงพิษภัยของบุหรี่แล้วนึกถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นคือต้องบอกว่าบุหรี่เองเนี่ยไม่ได้เกิดโทษสำหรับคนสูบอย่างเดียวอย่างตัวอย่างของคุณอุดมลักษณ์ก็ จะเห็นว่าก็มีผลต่อคนที่เรารักต่อคนรอบข้างด้วยนอกจากนี้
ค่ะ
ยังมีผลต่อเด็กๆเพราะเด็กๆเห็นเราสูบมานานเขาก็สูบเป็นตัวอย่างเห็นเรามีเป็นตัวอย่างแล้วเขาก็สูบตามก็จะมีเยอะมากที่ครอบครัวไหนสูบบุหรี่เด็กๆก็จะสูบตามนะคะก็คือทิ้งมรดกที่ไม่ดีให้กับลูกโดยไม่รู้ตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดยหลักๆเนี่ย ถ้าเกิดรู้สึกอยากบุหรี่อาจจะหาอะไรทำเช่นอาจจะดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็หากิจกรรมทำเช่นออกกำลังกายทำสวนโดยอาการอยากบุหรี่จะเป็นมากๆแค่ช่วงอาทิตย์แรกแล้วหลังจากนั้นอาการจะค่อยๆดีขึ้นซึ่งในช่วงนี้คนในครอบครัวอาจจะ เป็นกำลังใจให้เยอะในช่วงนี้เขาอาจจะมีหงุดหงิดบ้างต้องเข้าใจว่าโอเค ช่วงนี้เขาจะมีหงุดหงิดต้องคอยให้กำลังใจนะคะว่าไม่เป็นไรเราจะคอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้างนะคะนอกจากนี้ ควรจะหลีกเลี่ยงคนที่สูบบุหรี่อยู่เพราะบางทีเราอาจจะใจอ่อนนอกจากนี้เรื่องแอลกอฮอล์ด้วยเช่นกันถ้าดื่มแอลกอฮอล์ก็ขอให้เลิกแอลกอฮอล์ด้วยเพราะมันจะทำให้ความมีสติเราลดลงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดกลับไปสูบใหม่อย่าท้อแท้เรามาเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ
ค่ะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันสุขภาพเริ่มที่จะดีได้ทุกวันนะคะที่สำคัญอาจจะนึกถึงคนที่เรารักก็ได้นะคะเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งถามถึงคุณอุดมลักษณ์นะคะว่าอยากจะบอกถึงคนที่เขาสูบบุหรี่อยู่ยังไงบ้างในฐานะที่เราเองเนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่ค่ะ
ขอร้องคนที่สูบบุหรี่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้หยุดนะคะ แต่ถ้าหยุดไม่ได้ก็อย่าไปสูบในที่สาธารณะเพราะว่าทุกคนมีภูมิต้านทานไม่เหมือนกันค่ะ
อย่างบางคนที่สูบบุหรี่มาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยนะคะก็มีความเชื่อว่าถ้าเลิกสูบบุหรี่แบบหักดิบไปเลยเนี่ยจะทำให้ร่างกายนั้นปรับสภาพไม่ไหวจะแย่ยิ่งกว่าเดิมถามคุณสุเทพว่าจริงไหมคะจากประสบการณ์
ไม่เรื่องนี้ไม่เป็นจริงอะครับอยู่ที่จิตใจฮะ ว่าเราเลิกมันก็คือเลิก <laughs> คือผมเองเนี่ยเลิกทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ นะเหล้าเลิกมาก่อน ก็นึกจะเลิกก็เลิกเลย นะฮะแล้วบุหรี่มาถึงวันที่มันบังเอิญวันงดบุหรี่โลก ก็เลยเลิกเลยครับ
ค่ะ
เพราะมันท่าทางจะไม่ดีมั้งอะไรพวกนั้นนะฮะแล้วเพื่อนฝูงก็ ภรรยาอะไรพวกนี้ก็รู้สึกจะไม่ <laughs> นะฮะก็เลยเลิกตัดสินใจเลิกเด็ดขาดอยู่ที่ตัวเราเองนะครับผม
ค่ะ ค่ะอยากจะให้คุณสุเทพได้ฝากถึงคนที่ขาดแรงจูงใจในการเลิกบุหรี่สักนิดนึงค่ะ
คือผมอยากจะ ให้ดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกันวันนี้มันเป็นทั้งถุงลมโป่งพองนะฮะทั้ง เนื้องอกในปอดทั้งมีทั้งต่อมน้ำเหลืองบางจุดนะฮะ แล้วก็มันสารพัดโรคฮะที่มันจะพานกันมาทำให้ร่างกายเราเกิดอาการอ่อนแอ ถ้าสามารถที่จะเลิกได้ก็ขอให้เลิกนะครับ มันมีผลข้างเคียงกับผู้ที่อยู่ใกล้ๆด้วยและผู้ในที่สาธารณะอะไรพวกนี้นะฮะ มันมีโทษอย่างมากอะครับผม
ค่ะตัวอย่างแล้วก็แง่คิดดีๆจากทั้งสองท่านนี้อาจจะทำให้หลายๆคนตัดสินใจที่จะเริ่มต้นหาวันที่จะงดบุหรี่ของตัวเองนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกเหมือนกันทุกคนก็ได้นะคะวันไหนก็ได้ตามที่เรามีความพร้อมนะคะที่สำคัญก็คือความตั้งใจจริงนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะขอบคุณค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 23 กันยายน คนสู้โรคร่วมกับสถาบันประสาทวิทยา ชวนทุกท่านมาตรวจคัดกรองความเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาต ร่วมออกกำลังป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง สาธิตอาหารต้านสมองเสื่อม ช่วงบ่ายเรียนรู้ปัญหาการนอนไม่หลับ และการรักษากับหมอสนทัศน์ บุษราทิต สำรองที่นั่งด่วน โทร 02 790 2283-4 คุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกับรายการคนสู้โรคเรามีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ โทรเข้ามาสำรองที่นั่งกันก่อนค่ะ 02-790-2283-4 หลังเวลา 10 นาฬิกานะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ